สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ seven2 Channel เนี่ยผมก็อยู่กับมังงะเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารหรือว่า jujutsu kaisen นั่นเองในตอนที่ 138 ซึ่งตอนนี้มีชื่อตอนว่าตระกูลเซนอิน เปิดในเรื่องมาเนี่ยได้ตัดมาที่บ้านของตระกูลเซนอิน ได้มีชายคนหนึ่งนะฮะในตระกูลเซนอินมีชื่อว่านาโอยะเซนอิน ผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่ง โดยเขาเนี่ยได้พูดออกมาว่าหล่อนตายแล้วเหรอ เจ้าเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามาอินั่น โดยนะตอนนี้เนี่ยนาโอยะได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมยังไม่กล้าฟันธงว่าเธอคนนี้นะฮะคือภรรยาของนาโอยะ หรือว่าเป็นสาวใช้หรือว่าเป็นเลขากันแน่ ส่วนการตายของใครแต่ละคนเนี่ยตัวผมยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์พวกนี้นะฮะอาจจะยังไม่มีบางอย่างยืนยัน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า กังวลเกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าของตระกูลดีกว่าค่ะนะตอนนี้ นอกเสียจากว่าคนที่จะตายนั้นเป็นมากิ นาโอยะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่างั้นเหรอ แต่อย่างไรก็ตามมากินะอาจจะดูเหมาะสม แต่ว่าเธอนะตอนนี้นะยังไม่สามารถยอมรับได้ เธอไม่รู้ว่าตัวเธอนั้นจะสามารถสนับสนุนผู้ชายได้อย่างไร และไม่ว่าผู้หญิงคนใดที่ไม่มีความสามารถเท่ากับผู้ชายแล้วล่ะก็ควรปล่อยไว้ข้างหลังแล้วก็ตายซะ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมาอีนะเป็นคนที่สุดยอดมาก ตัวเธอนั้นมีใบหน้าที่เหมือนกันกับมากิ และรูปร่างที่เหมือนกันอีก และถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิง และนาโอยะก็ได้เดินมาถึงห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมี 2 คนที่รออยู่แล้วนั่นก็คือโอกิและจินิชิ คือหลายคนอาจจะยังงงเนื้อผมกับตระกูลเซนอิน ดังนั้นแล้วมาดูแผนภาพกันเลยดีกว่า คือเรื่องมีอยู่ว่าคุณปู่นาโอบิโตะนะฮะที่ถูกทางฝั่งของโจโกะฆ่าไปเนี่ย ตัวเขาเนี่ยคือพี่น้องกับโอกิ จินิชิ และโทกิพ่อของเมงุมินั่นเอง ซึ่ง 4 คนนี้เนี่ยคือคนของตระกูลเซนอินทั้งสิ้น โดยคนหลักคนแก่นะตอนนี้ที่ได้ตายไปเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนาโอบิโตะและโทจิ ดังนั้นแล้วเนี่ยจะเหลือ 2 คนนั่นก็คือจินิชิและโอกิ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนาโอบิโตะคือผู้นำของตระกูลเซนอิน แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ได้ตายไปแล้ว และเขามีลูกชายหนึ่งคนนั่นก็คือนาโอยะ ต่อมาคือโอกิตัวของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้หลักผู้ใหญ่ของตระกูลเหมือนกันนะ และเขาก็มีลูกสาว 2 คนนั่นคือมากิและมาอิ และผู้หลักผู้ใหญ่คนสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือจินิชิ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบว่าตัวเขานั้นมีลูกหรือเปล่า งั้นต่อมาเรามาตัดเข้ามังงะกันต่อเลย โอกิเนี่ยได้พูดกับนาโอยะไปว่าเจ้ามาช้านะมัวแต่ทำอะไรอยู่ และเหมือนผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือโอกิและจินิชิเนี่ยเขาสองคนนะฮะคือผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งเนี่ยผมเหมือนกันกับนาโอยะ แล้วโอกิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ตอนนี้พ่อของเจ้านะรออยู่ที่ประตูแห่งความตาย แต่นาโอยะเนี่ยก็ได้ตอบกวนตีนกลับไปว่า ขอโทษนะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะมาหรือไม่มาสุดท้ายแล้วผู้นำของตระกูลเซนอินนะมันก็คือผมอยู่ดี พี่ชายทุกคนนะตายหมดแล้ว และคุณลุงของผมจินิชินะก็ไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นผู้นำของตระกูล และถ้าเกิดผมเป็นแล้วก็ลูกสาวของคุณน่ะคงไม่มีคำถามหรอกจริงไหมคุณโอกิ และทำไมทำหน้าตาไม่ค่อยดีกันอย่างนั้นล่ะทำหน้าตาแย่ๆอย่างนั้นน่ะโทจิก็ไม่กลับมาหรอกนะ เมื่อสิ้นเสียงของนาโอยะจินิชิได้ใช้หมัดขวาเขาในการต่อยเข้าไปที่นาโอยะ แต่นาโอยะนั้นสามารถหลบการโจมตีได้ และหลังจากนั้นโอกิจึงได้มีการชักดาบคาตานะเขาไว้เข้ามาจ่อที่คอของนาโอยะ ซึ่งนาโอยะเนี่ยก็ยังกวนตีนไม่เลิก ขอร้องแล้วนะคุณพ่อเนี่ยกำลังรออยู่ที่ประตูแห่งความตายทำไมพวกเราเน่ะถึงเข้ากันไม่ได้กันนะ และแล้วก็ได้มีเสียงของชายคนหนึ่งพูดออกมา เฮ้อเหมือนว่าคุณทุกคนน่ะจะคบกันแล้วกันสินะครับ ท่านนาโอบิโตะเซนอิน ผู้นำของตระกูลเซนอินน่ะได้ล่วงลับไปแล้วครับ ซึ่งเมื่อชายคนนี้พูดจบปรากฏว่านาโอยะลูกชายของนาโอบิโตะนี่คือถึงกับยิ้มเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันยิ้มอะไรเหมือนกันนะพ่อมันตายเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ด่าเพื่อนผมว่าพ่อมึงตายเพื่อนผมคงด่าผมกลับอ่ะผมคิดว่าไอ้นาโอยะนี่ชักจะมีกลิ่นตุ่ๆแล้วและชายที่ได้เข้ามาเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าครับผมฟุรุดาเตะครับผมและผมคือคนที่ท่านนาโอบิโตะได้มีการมอบหมายไว้ให้จากบันทึกของท่านนาโอบิโตะเขาหวังให้ตัวผมได้มีการอ่านจดหมายฉบับนั้นเมื่อโอกิเซนอินจินิชิเซนอินและนาโอยะเซนอินได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมเพียงกันถึง3คนครับและถ้าเกิดตัวคนนั้นไม่มีคำถามอื่นผมจะเริ่มอ่านบันทึกฉบับนี้ผู้นำตระกูลของตระกูลเซนอินรุ่นที่27คือนาโอยะเซนอินนาโอยะเซนอินจะได้รับของและทรัพย์สินทั้งหมดเกี่ยวกับเครื่องมือและวัตถุต่างๆที่ได้อยู่ในโรงเรียนคุณไสยของเขตโตเกียวและที่อยู่อาศัยของครอบครัวตระกูลเซนอินซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเห็นของโอกิเซนอินและจินิชิเซนอินด้วยและนาโอยะเซนอินจะต้องทำหน้าที่ทุกอย่างที่มันครอบคลุมและนาโอยะก็ได้สบถมาว่าชิอะไรกันฟะและคนอ่านพินัยกรรมก็ได้พูดต่อว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดโกโจซาโตรุนั้นตายหรือตัวเขานั้นไม่สามารถควบคุมจิตใจหรือเหตุผลอะไรได้ก็ตามแต่ข้อตกลงและลายลักษณ์อักษรครั้งนี้จะรวมถึงโทจิฟูชิงุโระและบ้านจะต้อนรับเมงุมิฟูชิงุโระเข้าสู่ตระกูลเซนอินและฟูชิงุโระเมงุมิจะกลายเป็นผู้นำตระกูลของตระกูลเซนอินรวมทั้งทรัพย์สินทุกอย่างจะมอบให้แก่เขาเมื่อสิ้นเสียงของคนอ่านพินัยกรรมตัวของนาโอยะถึงก็สวดออกมาอะไรของมันวะในท้ายที่สุดแล้วทั้งโอกิและนิชิน่ะเขาสองคนอ่อนแอลงและมันสองตัวน่ะไม่ถูกกับฉันดังนั้นแล้วมันน่ะไม่ทำอะไรกันแน่และหลังจากนั้นนาโอยะก็เดินออกมาจากห้องการประชุมตัวของนาโอยะนะฮะได้พูดกับผู้หญิงข้างๆเข้าไปว่าตอนนี้เมงุมิทำอะไรอยู่ที่ไหนหญิงคนนั้นได้ตอบกลับมาว่าตัวฉันไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกค่ะแต่เท่าที่ข้อมูลเราทราบนั่นก็คือตัวเขานะตอนนี้กำลังค้นหายูจิอิตาทริอยู่ที่โตเกียวนาโอยะก็ได้ถามกลับไปว่าเขาคือใครกันและหญิงคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาคือภาชนะของสุคุนะค่ะนาโอยะก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะให้พูดมากขึ้นก็คือนาโอยะเซนอินจะต้องฆ่าภาชนะของสุคุนะงั้นสิฟูชิงุโระเมงุมิแกกำลังตามหาภาชนะของสุคุนะอยู่งั้นสินะ ฉันจะฆ่าพวกแม่งทั้งคู่เลยในเมื่อโตเกียวนะตอนนี้นะกลายเป็นเมืองแห่งปีศาจไปแล้วมันคงไม่สำคัญว่าจะมีใครตายและไอ้หมอนั่นจะตายยังไงฉันจะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าของตระกูลหลังจากที่ฆ่าพวกมันเองและหลังจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่ยูกิหลังจากที่การต่อสู้ของเกโทได้จบลงไปตัวของยูกินะตอนนี้เหมือนกับว่าเธอกำลังทำอะไรสักอย่างและเธอก็ได้พูดออกมาว่าต้องขอโทษที่ไม่สามารถดำเนินการได้ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะตอนนี้สถานการณ์นะได้มาถึงที่จุดจุดหนึ่งแล้วฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าฉันควรทำยังไงเพียงแค่ฉันนะได้จ้องตาพวกมันและนายรู้หรือเปล่าว่าฉันนะไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างนายตัวฉันนะเป็นเพียงแค่ความสวยงามที่สุภาพอ่อนหวานที่ต้องการกำจัดวิญญาณคำสาปให้หายไปจากโลกใบนี้โดยวิธีการนอกรีตและการกระทำของฉันซึ่งฉันน่าจะรับผิดชอบสำหรับการส่งมอบให้เด็กเหล่านี้ที่อยู่ที่นั่นเองถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับท่านเทนเกนพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดหมายที่โคตรชัดเจนมากๆเดี๋ยวผมนะฮะจะมาสรุปในช่วงท้ายของมังงะและต่อมานะฮะเสียงของโชโซนะฮะก็ได้พูดมาว่า นายทำอะไรยูจิแผลสาหัสของนายเป็นยังไงบ้างยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าฉันน่ะโอเคดีแต่ว่าตัวฉันน่ะสมควรถูกหมัดประกายแสงสีดำสักปาบฉันคิดว่านั่นน่ะเป็นเพราะสุคุนะฉันน่ะสามารถบอกได้เลยว่าความแข็งแกร่งของเขานะตอนนี้นะกำลังเติบโตมากขึ้นและโชโซก็ได้มีการเปลี่ยนเรื่องคุยกระทันหันเลยยูจินายนะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันหรอกนะนายกลับไปที่โรงเรียนคุณใสเถอะฉันนะจะเก็บรวบรวมโชโซและคนอื่นไว้ซึ่งนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ามังงะพับแปลผิดหรือว่าตัวผมมันไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะคือคำว่าโชโซนะตอนนี้มันหมายถึงอะไรไม่รู้ถ้าเกิดใครทราบนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะแต่ผมขอคาดการณ์ไว้ก่อนว่าอาจจะหมายถึงคันคำสาปคนอื่นก็เป็นได้ซึ่งอันนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆเลยนะครับผมและหลายคนอาจจะมองว่าพี่ครับคำว่าโชโซนี่มันก็เป็นชื่อมันไม่ใช่หรอจริงๆแล้วเนี่ยชื่อมันเนี่ยผมเขียน CHOSO นะแต่คำว่าโชโซนะตอนนี้ที่ได้มีการพิมพ์มันเขียน SHOSO เว้ยผมเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนแปลเขียนผิดหรือว่าจะแบบว่าเขียนเป็นชื่ออื่นหรือเปล่าดังนั้นแล้วผมขอข้ามไปก่อนนะตัวของยูจิเนี่ยได้ตอบกลับมาว่าฉันน่ะไม่ได้กังวลเกี่ยวกับนายปัญหาน่ะไม่ได้อยู่ที่ว่าฉันน่ะต้องการกลับไปหรือเปล่าสุคุนะกำลังวางแผนบางอย่างซึ่งเมงุมิเนี่ยคือไพ่ตายของแผนการนั้นตัวฉันน่ะฆ่าคนไปมากเกินไปทั้งที่บอกว่าจะช่วยชีวิตและจะไม่ฆ่าอีกในอนาคตอย่างนั้นหรอตัวฉันน่ะไม่สามารถอยู่กับทุกคนได้อีกแล้วโชโซแล้วนายโอเคกับมันอย่างนั้นเหรอทั้งที่ฉันก็ฆ่าน้องชายของนายไปโชโซได้ตอบกลับมาว่า สบายมากมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดถ้าเกิดน้องชายของฉันเอโซและเคชิสุยังอยู่ที่นี่แล้วก็เขาทั้งคู่นะจะต้องพูดแบบนี้แน่ไม่เกี่ยวว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยพี่น้องนะก็เป็นแบบนั้นแหละและยูจิก็ได้พูดออกมาว่าไปกันเถอะโชโซตอนนี้นะเราต้องจัดการพวกวิญญาณคำสาปให้มากที่สุดเท่าที่เรานั้นจะสามารถทำได้และภาพตอนท้ายของมังงะก็จะเป็นภาพของโชโซที่ได้จับคู่กับอิตาโทริยูจิในการกำจัดพวกวิญญาณคำสาปที่โตเกียวและอีกภาพหนึ่งจะเป็นภาพของยูตะและนาโอยะที่เขาทั้งคู่นั้นมีเป้าหมายในการฆ่าอิตาโทริยูจิภาชนะของสุคุนะและก็จบกันไปนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารในตอนที่138นั่นเองซึ่งตัวผมจะมาขอวิเคราะห์เนี่ยผมและสรุปกันแบบสั้นๆเลยนะครับผมคือบ้านของตระกูลเซนอินเนี่ยหลักๆแล้วนะฮะเจ้าบ้านได้ตายไปเนี่ยผมซึ่งเจ้าบ้านก็คือนาโอบิโตะซึ่งนาโอบิโตะเนี่ยมีลูกคนหนึ่งนั่นก็คือนาโอยะและนาโอยะเนี่ยท่าทางจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างกวนส้นตีนและเอาเรื่องทีเดียวกันเลยแหละส่วนพี่น้องของทางฝั่งของนาโอบิโตะเนี่ยจะประกอบไปด้วยโอกิที่มีลูกเป็นมากิและมาอิกลายเป็นคนนึงนั่นก็คือจินิชิซึ่งจินิชิเนี่ยยังไม่บอกว่าเขามีลูกเป็นใครซึ่งตามที่เจ้าบ้านเซนอินนาโอบิโตะได้มีการเขียนไว้ในพินัยกรรมเนี่ยได้มีการเขียนไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกทรัพย์สมบัติเลยนะฮะที่อยู่ทั้งโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านของเซนอินเนี่ยจะตกเป็นของนาโอยะลูกของนาโอบิโตะแต่ว่าถ้าเกิดโกโจได้มีการตายไปเนี่ยหรือว่าวิญญาณเขาเนี่ยได้มีการถูกผนึกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้นาโอยะได้เหมือนกับ cancel ไปหมดเลยจะมอบให้กับเมงุมิแทนแล้วก็เอาเมงุมิเนี่ยมาเข้าร่วมกับตระกูลทีนี้เนี่ยผมนาโอยะนะฮะจึงต้องฆ่าทางฝั่งของเมงุมิทิ้ง ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนาโอบิโตะมีแผนอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของแนวผมมันจะมีฉากหนึ่งนะที่โทจิได้มีการต่อสู้กับลูกเขานั่นก็คือเมงุมิอ่ะมันจะมีฉากย้อนไปเว้ยที่แบบว่าทางฝั่งของโทจิได้มีการคุยกับทางฝั่งของนาโอบิโตะคุณปู่เซนอินเนี่ยแหละที่เป็นผู้นำตระกูลอ่ะว่าถ้าเกิดลูกของมันเนี่ยเมงุมิอ่ะมีความสามารถที่แบบสืบทอดหลายอย่างอ่ะมันจะขายราคาแพงๆเลยแล้วบังเอิญเมงุมิอ่ะแม่งเป็นผู้สืบทอดของแบบความสามารถลับนะของตระกูลนั่นก็คือเทคนิควิชาเงาทั้ง10หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็แบบจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะซึ่งไอความสามารถเนี่ยมันคือความสามารถที่เทียบเคียงกับตระกูลโกโจเลยนะและคาโมคือสมัยนั้นเนี่ยสามตระกูลใหญ่อะแม่งต้องแบบมีบางอย่างที่ต้องต่อสู้กันอะและทางฝั่งของเซนอินเนี่ยไพ่ตายนั่นก็คือเทคนิควิชาเงาทั้ง10ของเมงุมินั่นแหละส่วนตระกูลโกโจเนี่ยมันคือซิกไอเนื่องจากว่าโกโจเคยเฉลยไปแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณปู่นาโอบิโตะได้มีการคาดหวังให้เมงุมิเนี่ยเป็นผู้สืบทอดตระกูลเนี่ยผมคาดว่าคุณปู่เขาเนี่ยน่าจะแบบมองขาดอยู่ทีเดียวแหละเนื่องจากว่าตอนนี้คนของตระกูลเซนอินอย่างโอกิและนิจิชิเนี่ยเขาทั้งคู่ก็แก่ขึ้นมากแล้วไงและมากิและมาอิเนี่ยคือมันเป็นผู้หญิงทั้งคู่ไงจะเป็นผู้นำตระกูลก็แปลกๆดังนั้นแล้วเนี่ยจึงได้เลือกจากฝีมือนั่นก็คือนาโอยะและเมงุมิซึ่งเมงุมิเนี่ยคือผู้สืบทอดที่แบบว่ามีความสามารถเยอะที่สุดจึงเลือกเมงุมินั่นเองตัวของนาโอยะนะตอนนี้คือไม่พอใจจึงแบบอยากจะฆ่าเมงุมิที่ตอนนี้เมงุมิเนี่ยกำลังออกตามหาอิตาโทริยูจิคือเรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นมากแล้วนะและต่อมานะฮะบทสนทนาเนี่ยผมของยูกิคือเธอกำลังคุยกับใครกันแน่คือเธอบอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยตัวเธอนะฮะจะเล่นแล้วเนี่ยผมเทนเกนเนี่ยผมมึงเจอกูแน่เนี่ยผมมันถึงเวลาแล้วนะฮะที่ต้องเผชิญหน้ากับเทนเกนคือหลายคนอาจจะยังงงเทนเกนคือเหี้ยอะไรวะไอสัตว์สั้นๆเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเทนเกนคือผู้แบบดูแลพลังคุณไสยของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยท่านเทนเกนมันจะต้องมีช่วงระยะเวลาในการแบบเปลี่ยนแบบร่างของภาชนะ คือถ้าเกิดใครจำได้ภารกิจที่เกโทและโกโจเคยทำมันคือภารกิจดูแลเซโชไทหรือว่าผู้หล่อเลี้ยงดวงดาว ถ้าเกิดใครอ่านเถื่อนมาเนี่ยอาจจะเป็นคำอื่นนะ เนื่องจากว่าผมอ่านถูกลิขสิทธิ์มามันใช้คำนี้นะ คือเซโชไทมันคือภาชนะที่จะต้องให้ท่านเทนเกนนะนำภาชนะนี้ไปใช้ต่อไป ถ้าเกิดภาชนะเนี่ยมีการใช้นานๆแล้วก็ท่านเทนเกนนะฮะอาจจะแบบมีการวิวัฒนาการที่มันผิดเพี้ยนก็ได้ คือแบบเขามีการเปรียบเทียบว่าจากเกมอนกลายเป็นแบบเมทัลเกมอนอะไรทำนองนี้นะ ผมคาดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย last boss อาจจะเป็นซุคุนะหรือไม่ก็เป็นท่านเทนเกน และเป้าหมายของยูกิมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยยูกิจะเข้าพวกกับฝ่ายไหนกันแน่ 1 คือโรงเรียนคุณไสย2คือพวกของเกโทเก่าอ่ะที่ตอนนี้เกโทได้มีการทิ้งไปแล้วอ่ะที่แบบเขามีเป้าหมายในการกำจัดพวกมนุษย์ธรรมดา และ 3 คือพวกของยูจิและโชโซนั่นเอง คือคำพูดของเธอนะตอนนี้มันบ่งบอกว่าตัวเธอจะเหมือนกับว่าส่งต่ออะไรสักอย่างให้กับเด็กรุ่นหนึ่งอ่ะติดทีเนี้ยเรายังไม่ทราบไงคือคำพูดมันน้อยมากแล้วแบบคำพูดอ่ะมันเป็น key แบบว่ากว้างๆอ่ะทำให้เราแบบไม่สามารถตีเป็นวงแคบได้อะไรทำนองนี้นะดังนั้นแล้วนะครับเป้าหมายของเธอก็ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยผมเนื่องจากว่าตัวเธอเนี่ยยังคงยึดมั่นกับการกระทำของเธอนั่นเอง และต่อมาคืออีกคู่หนึ่งยูจิและโชโซต้องบอกว่าไงอ่ะคือคู่เนี้ยมันเริ่มแบบผมรู้สึกแบบเห็นแล้วแบบเริ่มไม่ยิ้มแล้วมันเริ่มแบบความรู้สึกแบบสนุกสนานมันเริ่มไม่ใช่แล้วคือยูจิเมื่อก่อนอ่ะแม่งจะแบบเป็นคนยิ้มตลกกะโหลกโฮฮานะแต่เดี๋ยวนี้คือไม่ยิ้มแล้วนะครับผมอย่างที่หลายคนพูดคือยูจินะตอนนี้คือไม่ยิ้มไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้นคือต่อสู้นี่คือเริ่มนิ่ง ทุกอย่างนี่เหมือนกับ ผ่านโลกมาเยอะมากอะทำให้แบบทุกอย่างมันทำร้ายตัวเขาอะตัวเขานะตอนนี้คือเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปละและตัวของโชโซนะตอนนี้ที่แบบว่าเมื่อก่อนเคยเริ่มติดเล่นนะผมคาดว่าอาจจะยังมีติดเล่นอยู่แหละเนื่องจากว่าโชโซก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องวนเกี่ยวกับกูหรอกนะอะไรทำนองนี้ยูจิก็ตอบแบบไม่รักษาน้ำใจเลยฉันไม่ได้วนเกี่ยวกับนายนะ <laughs> เอ้ยมันก็ตอบตรงๆจริงๆนะครับผมก็ยอมรับนะฮะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มาจับกันได้แบบว่าบังเอิญมากๆนะฮะด้วยความที่แบบว่าเจอยูจิในฝันกำลังนั่งกินข้าวกับน้องชายเขาอีก2คนเนี่ยทำให้ตัวเขาคิดว่ายูจินี่แหละคือน้องชายเขาเรื่องมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยเนี่ยผมสำหรับเรื่องนี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมคาดว่าเป็นการจับคู่ที่ค่อนข้างลงตัวนาโอยะตั้งใจจะฆ่าเมงุมิและอิตาโทริยูจิยูตะจะประหารอิตาโทริยูจิด้วยตัวเองส่วนยูจิและโชโซออกเดินทางในการจัดการวิญญาณคำสาปให้มากที่สุดเท่าที่ตัวเขานั้นจะสามารถทำได้และจากนี้ชีวิตของยูจิจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนถ้าเกิดอาจารย์โกโจไม่โผล่มาและไม่มีใครช่วยยูจิเนี่ยผมคาดว่าตัวเขาจะต้องจมดิ่งไปกับความ dark ที่ได้มีมากับเรื่องนี้แน่นอนตัวผมอยากจะเห็นเขาได้มีรอยยิ้มที่แบบว่าร่าเริงอีกครั้งแล้วถ้าเกิดใครได้อ่านมังงะตอนแรกๆเนี่ยโหคือแบบเริ่มคิดถึงแล้วนะหลังๆมานี่ไม่ยิ้มไม่เหี้ยอะไรเลยเนี่ยผมเปลี่ยนไปคนละคนแบบสิ้นซากเลยกูนึกว่ากูดู Attack on Titan เถอะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนละกันเนี่ยผมบ๊ายบายครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันครับสวัสดีครับ